นี่ค่ะไม่น่าเชื่อว่าจะรอดนะคะ นี่คือหน่อกล้วยที่ขุดไว้หนึ่งเดือนขึ้นไปมากกว่าหนึ่งเดือนนะคะ กลับเอามาปลูกใหม่รอดเฉยเลย วิธีการปลูกกล้วยง่ายๆ ไปดูกันเลยจ้า อย่าทิ้งนะหน่อกล้วยทุกประเภทห้ามทิ้งค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนวันนี้เล็กจะมาปลูกกล้วยนะคะ กล้วยต้นนี้ก็คือโดนขุดมากกว่าหนึ่งเดือนนะคะ มากกว่าหนึ่งเดือนแล้วนะวางไว้แล้วก็มีรดน้ำไว้บ้าง แต่ตอนนี้เริ่มเหี่ยวแล้วนะคะ ด้วยความที่ว่าลืมลืมเอามาปลูกนะคะท่านผู้ชมเนี่ย จะบอกว่าอย่าทิ้งนะคะ กล้วยปลูกง่ายมากเป็นเรื่องกล้วยๆจริงๆนะคะ และวันนี้เดี๋ยวเล็กจะมาปลูกให้ดูและจะพาไปดูว่ากล้วยปลูกง่ายยังไง แบบต้นแบบไหนก็ปลูกได้อย่าทิ้งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย เดี๋ยวเล็กขอกลับกล้องเนาะ ขุดลงไป ยังไม่ต้องลองก้นหลุมนะคะ และไม่ต้องขุดลึกมาก อันนี้เป็นการปลูกกล้วยสไตล์เล็กนะ ปลูกแล้วได้กินหวีกินเครือแล้วเรียบร้อยนะคะ ทำแบบนี้แล้วก็ จากนั้นก็เอาน้ำค่ะ น้ำเนี่ยสำคัญมาก รดน้ำลงไปจนชุ่มเลยนะคะ จะแบบว่าทำให้เอ่อนองก็ได้ กล้วยชอบน้ำค่ะ ปลูกแรกๆห้ามขาดน้ำนะคะสำคัญมากเจ็ดวัน เจ็ดวันต้องรดน้ำทุกวันไม่งั้นจะเหี่ยวนะคะไม่งั้นเหี่ยวแล้วก็ไม่ติด นี่ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็วางลงไปเลย ใส่ทั้งหมดนี้เลยนะคะใส่ลงไปทั้งเง่าเลยเพราะบางทีแถวเนี้ยมันอาจจะเกิดหน่อใหม่ขึ้นมาก็ได้นะคะ จากที่ปลูกกล้วยมาคือเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากบางทีต้นต้นนี้เหมือนจะตายแล้วนะคะขุดออกมาใหม่ๆอ่ะ แล้วมันเหี่ยวตายแต่ทีนี้มันมีหน่อเกิดขึ้นมาอีกค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ขุด ดินนะคะกลบเลย รอบๆรากนะคะ กลบลงไป ให้มิดรากเลยนะคะ คลุมไว้เลย นี่ ประมาณนี้ นะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ การปลูกกล้วยง่ายๆของเล็กเลย แล้วเราก็รดน้ำ หลังจากนี้ผ่านไปประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะคะก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่ หรือจะเอาฟางเอาหญ้านะคะ มาคลุมไว้แล้วก็รดน้ำตามปกติ กล้วยก็จะแตกยอดใหม่แตกใบขึ้นมาค่ะ ปลูกง่ายมากเหมือนจะไม่รอดแต่รอดนะคะ นี่ รดน้ำไว้เลย นี่ค่ะ ต้นอื่นๆก็เช่นเดียวกัน เดี๋ยวสักหน่อยเล็กค่อยจะไปเปิดสปริงเกอร์นะคะ นี่เห็นไหม แรกๆเลยคือเป็นหน่อที่ แบบแทบจะไม่มียอดขึ้นมาเลยนะคะ นี่ปลูกกล้วยใหม่หมดเลย บนคูสระขุดใหม่นะคะท่านผู้ชม นี่ อันนี้กล้วยหอมทองค่ะ กล้วยหอมจะให้สังเกตดูมันจะไม่เหมือนกล้วยน้ำว้าก็คือตรงขอบก้านนี้นะคะท่านผู้ชมขอบใบขอบก้านเนี่ยจะเป็นสีแดงๆนะคะ ชมพูแดงๆ เดี๋ยวเล็กพาไปดูแบบ มันไม่น่าที่จะรอดมันก็รอดเนาะ กล้วยค่ะ ปลูกง่ายมาก นี่ ทั้งหมดเลย อ่า ตรงนี้นะคะ อ่ะท่านผู้ชมดู อ่ะต้นใหญ่ๆแบบนี้ คือย้ายมาปลูกได้เลยอย่าทิ้งนะคะ ไม่ใช่เราจะเอาแต่หน่อมานะ ต้นนี้เหมือนกันค่ะ เห็นไหม เห็นไหมที่เล็กบอกว่าพอปลูกแล้วก็เอาฟางแล้วก็เอา ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกมาโรย นี่สวยมาก อันนี้ระยะเวลาแบบแค่สองเดือนนะท่านผู้ชม แค่สองเดือนค่ะ นี่ ได้ขนาดนี้นี่คือแล้วน้ำไม่มีนะคะ เล็กรดน้ำประปา นี่เหมือนกัน เนี่ยค่ะ กล้วยแค่สองเดือน ตอนนี้มันเป็นตอนค่ำแล้วนะคะ ขออภัยที่แสงเป็นแบบนี้นี่ค่ะ สองเดือน เห็นไหม มันจะแตกยอดใหม่ ขึ้นมานะคะ นี่ เดี๋ยวเล็กขอปรับแสงโทรศัพท์ใหม่ก่อนนะ เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่ง นี่ต้นนี้นะคะ จะพิสูจน์ให้ดูเลย แตกยอดใหม่นะคะ นี่เห็นไหม ต้นใหญ่มาก ด้วยความที่ว่าจำเป็นที่ต้องย้ายขึ้นมานะคะ ย้ายขึ้นมาปลูกเพราะว่าเสียดาย เนาะ นี่เห็นไหมคะ หน่อใหม่ออกสองหน่อเลย เยอะมากค่ะ ท่านผู้ชมที่เป็นแบบนี้ กล้วยปลูกง่ายจริงๆ เนาะ สำหรับคนที่ไม่รู้นะคะ อันนี้เล็กมาแชร์สำหรับคนที่ไม่รู้ว่า ต้นกล้วยใหญ่ๆอ่ะ มันคือเอามาปลูกได้ไหม ปลูกได้นะคะ หรือใครจะตัดแบบ ถ้าเป็นต้นต้นกล้วยต้นใหญ่ๆ ถ้าเป็นต้นกล้วยต้นใหญ่ๆแบบเนี้ย ตัดสั้นๆ แล้วก็ปลูกแบบกลับหัวขึ้นมาก็ได้ แต่ว่าให้ถมที่เป็นรากนะคะ มันก็จะ กลับหัวขึ้นมาเหมือนเดิมเนาะ หน่อก็จะพยายามขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ กล้วยทั้งนั้นเลยเนาะ แล้วเล็กก็ปลูกถี่กันด้วยนะคะ คือไม่ซีเรียสว่ามันจะใกล้หรือไกลกันยังไง เพราะว่าเราสามารถตัดทิ้งโค่นนะคะ แล้วก็ให้เป็นปุ๋ยได้เลย นี่ นี่ค่ะ สุดท้ายเห็นไหม ต้นจริงๆอาจจะไม่รอดแต่มีหน่อขึ้นมา คือกล้วยตายยากมากนะคะ นี่ รดน้ำ อันนี้ก็เป็นพันธุ์กล้วยหอมนะคะ ไม่ใช่กล้วยน้ำว้าขอบมันจะแดงๆมีหลายสายพันธุ์ค่ะ ปลูกได้ง่ายๆเลยนะคะสำหรับกล้วย นี่คือวิธีการปลูกกล้วยที่ง่ายง่ายจริงๆนะคะ คือเรื่องกล้วยๆจริงๆ ถ้าเล็กปลูกได้ทุกคนก็ปลูกได้เพราะเล็กปลูกแล้วเห็นผลจริง ได้กินแล้วนะคะ ได้ทำกล้วยบวชชีเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ วิธีการปลูกกล้วยง่ายมากนะคะ ก็มาแชร์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ หลังจากนี้เดี๋ยวเล็กไปรดน้ำต้นไม้ต่อก่อนเนาะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ